ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้ฝนกำลังตกรินเลยครับ ว้า ลมเย็นสวยๆ พี่น้อง อุ้ย มันเอาแฮงมื้อนี้ เดี๋ยวหาแนวหยังกินแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ ไปครับ เดี๋ยวไปหาหยังแซ่บๆ ใส่ท้องซะก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ครับ อุ้ย เป็นสีม่วง ฝนเฮาก็ตกรินใหม่ๆ พี่น้อง นี่ครับ จัดซะเลยครับ ยำบักม่วงแก้วครับ แก้วขมิ้นครับ สองหน่วย อุ้ย ไป เดี๋ยวครูตั๋วขอตัวคนให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง จวดนำกันเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ญาติพี่สู่ผู้สู่คนครับ พบกับครูตั๋วกับช่องครัวคุณตั๋วครับพี่น้อง มาครับวันนี้ครับ เมนูคิดอยากพี่น้อง อุ้ย ก้อยบักม่วงแก้วขมิ้นพี่น้อง ที่เห็นเหลืองๆ นี่มันบ่ทันสุกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มันเป็นสีของบักม่วงนั่นเองครับ กินกับกุนเชียงพี่น้อง กุนเชียงครับ กับผักครับพี่น้อง โอ้ หลายอย่าง ผักสลัดที่ปลูกไว้คือเก่านะครับ มื้อนี้ซีลาวนะครับ ซีหอม มา ยำมื้อนี้ใส่หัวหอมแดงเด้อพี่น้องเด้อ หัวหอมแดงครับ ตวงๆ เลย เดี๋ยวซิมคำแรกพี่น้อง ขออนุญาตซดน้ำครับ มา เอา พี่น้องเอา มา กินนำกันครับ แน่นอน เนื้อบักม่วงสิออกหวานๆ จักหน่อยนะพี่น้องเด้อ มันเริ่มเข้าแก่นแล้วครับพี่น้อง เหิมๆ ครับ นี่ครับ มีบักเขือเทศมานำ พร้อมกุนเชียงพี่น้อง บ่อยากใส่มือเลยพี่น้องเนาะ บรรยากาศฝนตกริน ฮอกะเซาพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกครับ บ่แฮงปานใด ตามต้นคลิปที่ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะดินซุ่มๆ นี่แหละ เพราะหญ้าถืกฝน นกกาออกหากินเลย เข้าท่าพี่น้อง ก้อยกับก้อยบ้านๆ พี่น้อง บ่มีหยังหลาย ใส่ข้าวคั่ว บักพริก แล้วก็น้ำปลาร้าจักหน่อยนะครับ น้ำตาลนำนะครับ โรยใส่ ผักเหลือจากก้อยข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นหวานพี่น้อง โอ้ สีมา เหลืองอร่ามงามตา หวานก้อยบักฮุ่งเฮิม มาพี่น้องมา จักคำครับ มา เข้าท่า บรรยากาศซื่นเลย รสชาติบักม่วงบ่เปรี้ยวปานใดพี่น้อง กินได้หลาย บ้า สมอยากเด้อพี่น้อง บ่ค่อยสิหิวข้าวปานใดมื้อนี้นะครับ ครึ้มหมดมื้อนะครับ บรรยากาศอยู่โรงเรียนน่ะ ขอเทียบครับ น้ำหอม เริ่มสิสัว ตากล้อง ไปเอาทิชชู่มาให้หน่อยค่ะ ทิชชู่กับน้ำเปล่านะคะ ค่ะ ไป ใส่ลูกสาว มื้อนี้ลูกสาวถ่ายให้ครับ เป็นตากล้อง เพิ่นไปธุระก็มา มาแล้ว มาแล้ว ฝูงบินต่ำอ่ะ เสียงเพิ่นบินเนี่ย เป็นเอกลักษณ์แฮง กุนเชียงพี่น้อง ขอบคุณค่ะลูกสาว กินด้วยไหม สักคำไหม เอาเลยไหม อ่ะ พ่อให้ชิม เอาไหม ไม่เป็น ใส่ต่อ โอ้ย เอาพี่น้องเอา หอมข้าวคั่วดีเป็นตาหน่าย สดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องท่านไหนกำลังเฮ็ดโออยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาครับ โอรอบเดิก 5 โมงแลงพี่น้อง มาแก้ง่วงนำกันครับ อัศจรรย์พี่น้อง มาพี่นายมา สุขไปรับไอ้ขนุนกับพี่นายหน่อย อันนี้เลยก็ได้ลูกมา โอ้ย ของฝากจาก FC ชัยนาทพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย สดๆ เลยพี่น้อง เบิ้งขนุนพี่น้อง
ขนุน
โอ้ พันธุ์ไปเลยเนี่ย พันธุ์อะไรพี่นาย
ไม่รู้ครับ
ป๊าด เบิ่งดินพี่น้อง ขออนุญาตแทรก ซิมให้พี่น้องเบิ่งจักบาดนะครับ ส่งตรงจากชัยนาทนะครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณครูเสกสรรนะ คุณครูศิริรักษ์ครับ ครูหนูกับครูเสกนะ FC ทางนครสวรรค์ ส่งเคอรี่มาตะกี้นะครับเนี่ย โอ้ กินให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง โอ้ ขนุนเพิ่น กินเข้ากันเตย เอา ฟ้าวกิน ฝูงบินต่ำจะมา เอา จวดพี่น้อง กินบ้านเมี่ยงพี่น้อง มันเอาแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ ป๊าด อัศจรรย์ สอนอยู่บ้านสิเป็นลมพี่น้อง อึ้งตึง อึ้งตึงอยู่หมดมื้อเลย โอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮ้องมา ตกอยู่หน่อยหนึ่ง ผักกับผักกินครับ กับลาบบ้านเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ ตำอันนี้สองหน่วยครับ เนี่ย สองหน่วยบักใหญ่หนึ่ง สองหน่วยก็สิเกือบครึ่งโลพุ้นละ ตกใจเบิด สิบล้อบีบแตรหยังเนาะ หน้าโรงเรียนพี่น้อง เลี้ยวบ่หวิดบ่ คันใหญ่หลาย แลงๆ รถบรรทุกหลายพี่น้อง ส่งพนักงานบริษัทแหน่ รถบัสส่งนักเรียนแหน่ รถสิบล้อเข็นดินเข็นทรายแหน่ มาครับมา พี่น้อง สุกเราต้องเก็บผักบุ้งให้พี่นาย พี่นายผัด พี่นายนี่มาฝาก ขนม บักมี่พี่น้อง <laughs> แม่สีแล้วมามักบักมี่เดียว
เนื้อหนามาก
มึงรู้เจี๊ยบมาจากไหน กินได้ไหม ช่างกล้องกินไหม ไม่กิน ไม่เคยกินน้ำเลยพี่น้องมาเนี่ย มา ต้องรับผิดชอบผู้เดียวแหละครับ โอ้ อัศจรรย์ มาครับ พี่น้องท่านไหน มาทีหลังเด้อ ผักก็สดแฮง แก้ง่วงครับพี่น้อง มา มา โอ้ย อัศจรรย์แฮง บ่วงเอามาผิดคัน มันต้องบ่วงบ้านเฮาเนาะ นี่บ่วงกินข้าวเจ้าพี่น้อง อัศจรรย์ สลัดนี่มันกินได้หลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ ว้า กินกับอิหยังกะแซ่บนะ มันให้มันหมูย่างเด้อพี่น้องเด้อ ห่อจักหน่อยเนี่ย ว้า เอ้ย เอาแบบเช็ดชูจักหน่อยครับ มาพี่น้องมา มา ขออนุญาตบาดคำ แซ่บอีหลี ครูตั๋วซั่วเองนะครับนี่ แม่ครัวเพิ่นบ่ว่างนะครับ แม่ครัวเขาเจ้าไปธุระ พาลูกสาวไปธุระพี่น้อง ครูตั๋วได้ซั่วออกมานั่ง พอดีฝนตกเอี้ยนพอดี เฮ็ดแล้วนะครับ บางสิซั่วนี่ก็ฝนกำลังสิตก เฮ็ดจุ ผักสลัด ปลอดสารพี่น้อง ปลูกเอง <coughs> โอ้ กรอบแฮง มาครับ คำใหญ่ๆ ตวงๆ อัศจรรย์ นัว แฮงอยู่โดนแฮงนัว เมียนมัง บาด บ่ได้ย่องเจ้าของพี่น้อง ฝีมือ <laughs> บรรยากาศครึมๆ พี่น้อง หยับสีจักหน่อยพี่น้อง เอา อีกสักคำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เข้าท่า <coughs> เดี๋ยวไปตลาดต้องซื้อใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ฮึบ เอา บ้วน จะมาคั่วเฮียไหนเนาะ ตำครกเนาะ สุดยอดพี่น้อง เนาะ แซ่บแฮงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เอาพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำมาเนี่ย อย่ากินหลาย กันกินบักส้มพี่น้อง กินนิดหนึ่งพอรองคอครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับ ที่เอาขนุนมาให้เนาะ มาหันเนาะ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ช่องครัวคุณตั๋วนะครับ มื้อนี้ก็กับเมนูก้อยบักม่วงพี่น้องนะครับ ทางบ้านสารคามเขาเอิ้นก้อยบักม่วงนะครับ ทางภาษาภาคกลางก็เรียกยำบักม่วงเนาะ บ่มีหยังใส่มื้อนี้ ยำบักม่วงเพียวๆ เลยนะครับ กินกับกุนเชียงทอดนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ครูตั๋วก็ขอส่งความสุขไปสู่ครัวสู่เฮือนนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ อยู่เฮ็ดในประเทศไทยก็ดีนะครับ นิคมอุตสาหกรรมต่างๆ พี่น้อง อยู่ทางบ้านเฮาก็ดี เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ ก็ฝากดูแลร่างกายเจ้าของนำแน่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มื้อนี้ครูตั๋วก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ